วันนี้เราจะมายิงลูกซอง sniper กันค่ะ เล็งตรงนี้เข้าตรงนี้พอดีเลย แปลว่าเรา set dot โอเคแล้ว
โดน
ข้ามครับ
จะวนๆแหละ เห็นกระสุนตกเนาะนัดหนึ่งอยู่ทางขวาอยู่ตรงยางได้ยินเสียงดังปุ๊บ
ครับ ใช่ พอเรายิงมุมกดอ่ะเราต้องเล็งเผื่อสูงขึ้นนิดนึง โอเค เข้าใจละ
สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยู่ที่สนามไรเฟิลเซียร่าไซเลนที่มีความลึกถึง 400 เมตรค่ะทุกคนมาพร้อมกับลูกซองที่ลำยาว 18 นิ้วนะคะ อันนี้จากแบรนด์ซารีแคมค่ะ มาทำอะไรกันวันนี้นะคะ ก็คือโมเคยทดสอบยิงแล้วนะคะ ว่าเอาลูกโดดยิงเนี่ยในระยะ 100 เมตรโมเคยทำได้แล้วนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยโมก็เลยจะลองยืดระยะออกไปทุกคนก็คาดหวังอยู่ที่ 200 เมตร แต่ว่าเราต้องมาเก็บก่อนว่า 100 เมตรเนี่ยเรายังจะยิงโดนเหมือนเดิมอยู่ไหมนะคะสำหรับคราวนี้นะคะก็มีตัวช่วยก็คือโมติด red dot ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น dot ของ Vortex CCW ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปยิง 100 เมตร ขอเช็ค dot ก่อนว่า dot นี้ตรงหรือยังนะคะ ก็เดี๋ยวยิงเป้ากระดาษที่ 20 เมตรก่อน นี่นะคะที่ยิงไปเมื่อกี้ 20 เมตร ก็เล็งตรงนี้เข้าตรงนี้พอดีเลยนะคะ แปลว่าเรา set dot โอเคและอยู่ตรงกลางพอดีนะคะ แล้วทีนี้เราก็พร้อมที่จะไปต่อแล้วเนาะก็คือในระยะ 100 กับ 200 เมตร แต่ก่อนที่จะไปต่อนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าลูกโดดเนี่ยเขามีไว้ใช้ทำอะไรนะคะ ก็คือเขาไว้ล่าสัตว์ขนาดใหญ่นะคะ ยิงในระยะที่ไกลโมถึงเลือกที่จะมาทดสอบในวันนี้ที่ 100-200 เมตรนั่นเอง ก็สำหรับระยะ 100 เมตรนะคะ ก็วานครูตูนนะคะ มาช่วยเป็น spotter ให้ เพราะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสนามนี้นะคะ เผื่อแบบลมไปนู่นมานี่เนี่ยโมจะได้ยิงให้ถูกนะคะ แล้วก็ที่เมื่อกี้นะคะ เรายิงไปที่ 20 เมตรแล้วเข้ากลางพอดีเลย อันนี้ก็จะเผื่อๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะยิงสูงขึ้นหน่อย ก็จะยิงเป้าหุ่นคนนะคะ โมก็จะเล็งที่ในส่วนของบนสุดเลยก็คือหัว โอเคค่ะ spotter พร้อมนะคะ
พร้อมครับ นัดที่1พร้อม เริ่มยิง ตกหน้าเป้า
หน้าเป้านะคะ
หน้าเป้าครับ ยกขึ้นอีกนิดนึง นัดที่2พร้อม
พร้อม
เริ่มยิง โดนกลางเป้า
โอเค
ได้จุดเล็งครับ นัดที่
ค่ะ
3พร้อม
พร้อม
เริ่มยิง โดนกลางเป้า
โอเค
พร้อม เริ่มยิง
พร้อม
โดนครับกลางเป้าย่านกลาง
ค่ะ เหลืออีกนัดหนึ่งค่ะ
พร้อม
พร้อมค่ะ
เริ่มยิง ต้นกลางเป๊ะ
โอเคเคลียร์
เลิกบรรจุตัวอาวุธ
หูกลายเป็นยิงง่ายมากเลยค่ะทุกคนก็ถ้าจริงๆมีคน spot คือจริงๆแล้วน่ะถ้าเรารู้จักว่ากระสุนเราแบบ drop อะไรยังไงเท่าไหร่เนาะเราก็
ครับ จุดตก
ใช่เราก็สามารถที่จะยิงได้อย่างง่ายดายเลยคือต่างกับคราวที่แล้วที่โมไปยิงที่แบบสนามหนองกระจงอ่ะกว่าจะยิงแบบแต่ละนัดนี่คือยิงยากมากๆเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่200เมตรค่ะ ก็สำหรับระยะ 200 เมตรนะคะ ก็เปลี่ยนทั้งผู้ยิงแล้วก็เปลี่ยนทั้ง spotter เลยนะคะ เพราะว่ายิงค่อนข้างยากเลยทุกคนสนามเปิดแบบนี้นะคะ มีทั้งการเผื่อกระสุนตกแล้วก็ลมด้วย
โอเคครับ spotter พร้อมครับ ข้ามครับ
โอเค พร้อม
ข้ามครับ
พร้อม
โดน โอ้ กลางเป้าเป๊ะเลยครับ โอเคครับ พร้อมยิง ออกขวาครับ ประมาณเมตรหนึ่ง
ลมพัดจากซ้ายไปขวา เหลืออีกนัดนึงเนาะ
ครับ
ลองดู
ซ้ายนิดเดียวครับ
โอเค
ก็ถือว่า
วุฒเรียบร้อย
โอเคครับ ปืนเคลียร์
เอฟ
ผมว่าถือว่าโดน1ใน5แต่ระยะ200เมตรนะ พี่ตูนว่าไงบ้างครับ
มันจะวนๆแหละ
ใช่ครับ
เท่าที่เห็นกระสุนตกเนาะนัดหนึ่งอยู่ทางขวาอยู่ตรงยางได้ยินเสียงดังปุ๊กอีกนัดสุดท้าย
ครับ ใช่
นัดที่4โดน
ใช่ฮะ
นัดสุดท้ายอยู่ทางซ้าย
ครับ ก็ต้องบอกว่ากลุ่มกระสุนของลูกโดดเนี่ยในระยะ 200 เมตร และปืนลำกล้องมันไม่ได้มีเกลียวนะครับ กระสุนมันจะกว้างมาก คือเรายิงเหมือนยิงสุ่มอะ โดนบ้างไม่โดนบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติ
มันจะวน อยู่ที่ตัวเป้า
ใช่ซึ่งจุดประสงค์ของลูกสลักเนี่ยเขาออกแบบมาให้ยิงสัตว์ขนาดใหญ่
โดยธรรมชาติ
ระยะประมาณแบบ100 เมตร 150 เมตร ผมว่าเต็มเกินละ 200 เมตรอาจจะเกินระยะไปนิดนึง แต่ก็พิสูจน์ให้เห็นว่ามันก็ยังพอจะเป็นไปได้นะครับ
ยิงได้
ครับ เป็นไปได้
คุณปิงกลับมายิงที่100เมตรบ้างนะคะ คือติดดอทนี่ยิงง่ายมากเลยคุณปิง
ใช่ครับ ก็คืออย่างเมื่อกี้เห็นพี่ตูนเขายิง 200 เมตรเนี่ย คือยังโดนอ่ะ ผมเลยขอกลับมา 100 เมตรบ้าง ลูกซอง sniper ของเราจะเป็นยังไง
ก็ภาพเล็งที่โมยิงไปนะคะ ที่โดนก็คือวางจุดดอทไว้บนหัวเป้าเลยคุณปิง
อ๋อ ไว้เหนือหัวเป้านิดนึงนะครับ โอเคพร้อมครับ
ใช่
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
โดน
โอ้เรียบ
โดน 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 มันโดนทุกนัดเลยครับโอ้โห เป็นไงครับ ลูกซอง sniper คือผมบอกเลยนะ ลูกซองเนี่ยแล้วถ้าติด dot ยิงลูกโดดอ่ะน่ากลัวมากแรงปะทะสูงมากๆนะครับลูกโดด ก็ พิสูจน์ได้ว่า ลูกซอง sniper เป็นจริงครับสามารถทำได้ แล้วก็หวังผลได้แหละ100 เมตรสบายๆเลยมาครับเดี๋ยวแถมหน่อยแล้วกัน ขึ้นมาบนหอคอยนะครับ ลองดูนะฮะว่าเป็นไง
ระยะ 100 เมตรนะคะทุกคน
โอ้เกือบ หน้าเป้าครับ โอเคเข้าใจละคือพอเรายิงมุมกดนะครับปืนเคลียร์เนาะ พอเรายิงมุมกดอะเราต้องเล็งเผื่อสูงขึ้นนิดนึง มีลูกเก้าไหมคุณโม
มีค่ะคุณปินจะลองด้วยไหม
ลูกเก้าบ้างครับ มาเลย safe นะครับ ผมว่าเป็นทักษะที่น่าฝึกลูกซองระยะไกลอะสนุก
แล้วจัดเต็ม
จัดเต็มครับมุมกดต้องเล็งสูงขึ้นนิดนึง โอเคโดนครับ
ฟองแปะนิดนึงนะคะ
โอเคเคลียร์ นี่แหละครับก็เป็นข้อพิสูจน์นะครับว่าลูกซอง18นิ้วสามารถเฝ้าบ้านเฝ้าสวนแบบเนี้ย ได้ดีมากเลย โอเคครับขอบคุณทุกคนครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ